ตอนที่ 1756 หยินชางนั้นมีระดับพลังบ่มเพาะอยู่ที่เขตแดนกึ่งเทพแท้จริง ซึ่งมันก็ไม่ห่างจากเขตแดนเทพแท้จริงนัก แถมยังเป็นอันดับที่ 9 ของผู้ที่มีรายชื่อใน100อันดับอมตะ ซึ่งเมื่อได้ฟังคำพูดถากถางและสีหน้าเยาะเย้ยของเสือขาวก่อนหน้านี้ มันก็ทำให้อารมณ์ของเขาพลันปะทุขึ้น และในเวลาเดียวกันนั้น ดวงตาของเขากลับกลายเป็นเย็นเยือก ก่อนที่จะกวาดเข้าใส่ทางเสือขาวด้วยท่าทีที่ไม่แยแส เฮ้ นี่เจ้าต้องการจะฆ่าข้าอย่างนั้นหรือ มาสิ งั้นข้าจะให้โอกาสเจ้า ข้าจะไม่ขยับเขยื้อนไปไหน มาดูสิว่าเจ้าจะกล้าลงมือกับข้าหรือเปล่า เสือขาวพลันยืนขึ้น พร้อมกับกวักกรงเล็บเข้าใส่ทางหยินชาง นั่นจึงทำให้เหล่าศิษย์ที่อยู่โดยรอบถึงกับหมดคำพูดไปในทันที เพราะอีกฝ่ายยืนอยู่ในเขตแดนของนิกาย แต่กลับกวักมือเรียกให้อีกฝ่ายลงมือสังหารเขาในสถานที่แห่งนี้ แล้วหยินชางจะกล้าอย่างนั้นหรือ ซึ่งนี่ถือเป็นการดูถูกเขาอย่างซึ่งหน้า ในเวลานี้สีหน้าของหยินชางพลันเย็นลงเป็นอย่างมาก ขณะจ้องมองออกไปทางเสือขาวอย่างไร้ปราณี ก่อนที่เขาจะก้าวเดินออกไปหนึ่งก้าว ตรงออกไปที่ด้านหน้าทางเข้าของนิกาย และในเวลาเดียวกัน ทันทีที่เขาก้าวออกไปจากนิกาย เขาก็พลันลงมือทันที พร้อมกับยกมือขึ้น และคว้าตบเข้าใส่หลินเทียน ในขณะที่คลื่นพลังมากมายได้ทะลวงโจมตีเข้าใส่หลินเทียนอย่างไม่ยั้ง นั่นจึงทำให้พื้นที่โดยรอบถูกบดขยี้โดยทันที ซึ่งหลินเทียนเองก็ไม่ได้หลบเลี่ยงแต่อย่างใด แถมการเคลื่อนไหวยังเรียบง่ายเป็นอย่างมาก ในขณะที่เขายกมือขึ้นและต่อยออกไปอย่างสบายๆ ทันใดนั้นก็พลันเกิดเสียงระเบิดขึ้น พร้อมกับคลื่นพลังของทั้งสองที่ปะทะเข้าใส่กัน ถึงขั้นทำให้พื้นที่โดยรอบสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ดวงตาของหยินชางในตอนนี้พลันเย็นชาเป็นอย่างมาก หลังจากที่คลื่นพลังดังกล่าวถูกลบหายไป ร่างกายของเขาก็เปลี่ยนกลายเป็นหมอกสีดำ ซึ่งเหมือนกับกลายเป็นเงาที่ไร้รูปลักษณ์ ก่อนจะโจมตีสังหารเข้าใส่หลินเทียนจากมุมต่างๆ พร้อมกับแรงกดดันที่ทำลายล้างทุกสรรพสิ่งโดยรอบ หลินเทียนได้ก้าวออกไป พร้อมกับร่างกายที่ราวกับกลายเป็นสายฟ้า ก่อนที่คลื่นกระบี่สุกลสวรรค์จะถูกปลดปล่อยออกไปโดยรอบ และทันใดนั้นเสียงระเบิดพลันดังขึ้น ในขณะที่เคล็ดวิชาของทั้งสองปะทะเข้าใส่กัน ก่อนที่พวกมันจะแตกเป็นเสี่ยงๆในพริบตา หยินชางที่แปรเปลี่ยนกลายเป็นหมอกได้หมุนวนอยู่ภายในนั้น พร้อมกับดวงตาสีเลือดคู่หนึ่งที่พลันสว่างวาบขึ้น ซึ่งทำให้เขาราวกับเป็นผู้กลืนกินวิญญาณทั้งหมดภายในโลก พร้อมกับปลดปล่อยเสียงคำรามอันน่าสะพรึงกลัวออกมาจากภายในหมอก แล้วเข้าปกคลุมหลินเทียนโดยทันที ซึ่งภาพดังกล่าวมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวเป็นอย่างมาก ราวกับวิญญาณชั่วร้ายที่ไม่มีสิ้นสุดที่ถูกผนึกเอาไว้ในนรกอันเป็นนิรันดร์ได้ถือกำเนิดขึ้น ราวกับว่าพวกมันได้ถูกปลดปล่อยออกมา พร้อมจะกลืนกินทุกสรรพสิ่งที่ขวางหน้า ถึงขั้นทำให้อุณหภูมิในพื้นที่โดยรอบลดต่ำลงอย่างกระทันหัน พร้อมกับความหนาวเย็นเยือกที่แผ่ลามออกไปโดยรอบ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นดังกล่าว ต่างก็ทำให้เหล่าศิษย์ที่อยู่โดยรอบ ถึงกับต้องตกตะลึงเพราะภาพดังกล่าวมันน่าสะพรึงกลัวจริงๆ จนถึงขั้นทำให้หลายคนกำลังจะทรุดตัวคุกเข่าลงกับพื้น หยินชางผู้นี้น่ากลัวแฮะจระเข้เบญจธาตุได้แต่ขมวดคิ้ว พอแม้แต่ผู้อาวุโสที่กำลังเฝ้าดูเหตุการณ์ ถึงแม้อีกฝ่ายจะอยู่ในเขตแดนเทพแท้จริงขั้นปลาย ก็ยังอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้าน หลังจากที่เห็นการโจมตีดังกล่าว ซึ่งมันยากที่จะจินตนาการได้ว่า นี่เป็นการโจมตีของผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนกึ่งเทพแท้จริงอย่างนั้นหรือ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเทคนิคนี้ หลินเทียนก็สามารถรับรู้ได้ว่ามันอันตรายเพียงใด แต่ถึงกระนั้นเขากลับไม่ได้กลัวมันเลยแม้แต่น้อย ก่อนที่เขาจะหมุนวนเคล็ดวิชาผนึกสีวิถี ซึ่งมีความกว้างประมาณหลายสิบฟุต ซึ่งเต็มไปด้วยพลังผนึกอันแข็งแกร่ง ก่อนที่เขาจะเดินเข้าหาเคล็ดวิชาอันชั่วร้ายของหยินชาง เมื่อทั้งสองปะทะเข้าใส่กัน ก็ก่อให้เกิดพายุอันน่าสะพรึงกลัวในที่แห่งนั้น ก่อนจะบดขยี้ทุกสรรพสิ่งในที่แห่งนั้นจนกลายเป็นฝุ่น แล้วปลิวออกไปรอบๆ ก่อนที่เสียงพุ่งผ่านอากาศสองสาย จะพุ่งเข้าปะทะกันครั้งแล้วครั้งเล่า พร้อมกับเขตวิชาต่างๆ ที่ถูกสังเวยออกมา พลังของเจ้าอยู่เหนือการคาดหมายของข้าเล็กน้อย สายตาของหยินชางพลันเย็นชา ขณะกล่าวคำคำนี้ออกมา เจ้าก็ไม่เลว แต่ความแข็งแกร่งระดับนี้ เจ้าอย่าคิดหวังว่าจะสามารถทำอะไรข้าได้ หลินเทียนได้กล่าวออกมาได้ท่าทีสบายๆเช่นกัน แม้ตอนนี้พวกเขากำลังปะทะฝีปากกัน แต่ถึงกระนั้นการเคลื่อนไหวและเคล็ดวิชาต่างๆ ก็ยังไม่หยุดลงแม้แต่น้อย ในขณะที่พวกเขายังคงปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งท่าทีของหยินชาก็ยังคงเย็นชา พร้อมกับประกายแสงสีดำที่ถูกปลดปล่อยออกมา ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งดูราวกับจะสามารถทำลายสวรรค์และโลก หลินเทียนได้ก้าวเดินออกไปตรงหน้า โดยปราศจากความหวาดกลัวแม้แต่น้อย ซึ่งตัวเขาได้ถูกล้อมรอบไปด้วยประกายแสงศักดิ์สิทธิ์ ก่อนที่จะเหวี่ยงหมัดจักรพรรดิโกลาหลออกไป เพื่อโจมตีเข้าใส่ศัตรูราวกับเขาถือเป็นการจุติของเทพเจ้าแห่งสงคราม ซึ่งจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากหมัดดังกล่าว มันน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ราวกับจะสามารถกลืนกินทุกสรรพสิ่ง บุ่มบุ่มบุ่ม การปะทะกันครั้งแล้วครั้งเล่า ถึงขั้นทำให้พื้นที่โดยรอบต้องสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และถูกทำลายลงครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งการปะทะระหว่างทั้งสองนั้น ถึงขั้นทำให้พื้นดินด้านหน้าของนิกายนั้น ถูกพลิกกลับครั้งแล้วครั้งเล่า ก่อนที่เวลาจะผ่านไปกว่าครึ่งชั่วโมง ซึ่งทำให้ทุกตารางนิ้วที่ด้านหน้าของนิกายแห่งนั้นพลันเปลี่ยนไปจนแทบจะจำเค้าโครงเดิมไม่ได้ บุ่ม หลินเทียนได้เหวี่ยงกำปั้นของเขาออกไปปะทะเข้ากับหน้าอกของหยินชาง ก่อนที่มันจะถูกทุบจนกลายเป็นหลุมเลือด อย่างไรก็ตามในเวลาเดียวกัน หยินชางก็ได้เจาะทะลวงหัวไหล่ของหลินเทียน ด้วยกรงเล็บอันน่าสะพรึงกลัว ก่อนจะฉีกทิ้งเนื้อก้อนใหญ่ทั้งหมดที่หัวไหล่ของเขาออกมา แต่ถึงกระนั้นสายตาของหลินเทียนกลับไม่แยแสแม้แต่น้อยราวกับเขาไม่รู้สึกทุกข์ร้อนกับอาการบาดเจ็บนี้เลย ก่อนที่เขาจะหมุนวนเคล็ดวิชาสุริยันปรินิพพาน และฟื้นฟูอาการบาดเจ็บจนหายดีในพริบตา ก่อนจะก้าวเข้าหาคู่ต่อสู้อีกครั้ง พร้อมกับเหวี่ยงหมัดจักรพรรดิโกลาหลออกไปในทันที บุ้ม ในขณะที่เขาชกออกไป พื้นที่โดยรอบที่ถูกปกคลุมไปด้วยกลิ่นอายชั่วร้าย ก็ได้ปะทะเข้ากับหมัดของเขา ในขณะที่หยินชางก็ได้เหวี่ยงกำปั้น ซึ่งส่วนปลายถูกห่อหุ้มไปด้วยกลุ่มหมอกสีดำ พร้อมกับพลังกัดกร่อนอันน่าสะพรึงกลัว พุ่งตรงเข้าหาศีรษะของหลินเทียน ซึ่งในชั่วพริบตา ขณะที่พลังทั้งสองปะทะเข้าใส่กัน มันก็ได้ระเบิดร่างพวกเขาครั้งแล้วครั้งเล่า พร้อมกับหลินเทียนที่ก่อกายหยาบขึ้นมาใหม่ ภายใต้ประกายแสงสีทองอันสว่างจ้า ในขณะที่หยินชางก็ไม่ต่างกันมากนัก ซึ่งอีกฝ่ายถูกปกคลุมด้วยกลุ่มหมอกสีดำที่เต็มไปด้วยอักขระลึกลับ ซึ่งมันให้ความรู้สึกที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ซึ่งท่าทีของหยินชางในตอนนี้ก็ยังคงไม่เปลี่ยนไป ซึ่งภายใต้กระบวนการนี้ของอีกฝ่าย มันก็ทำให้ผู้คนโดยรอบได้แต่ตกตะลึงไม่แพ้กัน ซึ่งในตอนนี้พื้นที่โดยรอบก็ได้เปลี่ยนไปอย่างมาก จนกระทั่งการต่อสู้ได้ขยายวงกว้างขึ้น จนถึงขั้นทำให้ภูเขานิรันดร์ที่อยู่ไกลออกไป ถูกบดขยี้ไม่เหลือซาก สองคนนี้น่าสะพรึงกลัวจริงๆ เหล่าศิษย์ทั้งหลายของนิกายได้แต่ยืนตัวสั่นสะท้าน ขณะที่พวกเขาทั้งสองยังคงปะทะเข้าใส่กัน นั่นจึงส่งผลให้เหล่าศิษย์โดยรอบได้แต่ยืนตัวสั่นสะท้านด้วยความหวาดกลัว ไม่เว้นแม้แต่ผู้อาวุโสสังเกตการณ์แม้อีกฝ่ายจะเป็นผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนเทพแท้จริงขั้นปลาย ก็ยังอดที่จะสั่นไม่ได้ ซึ่งหลินเทียนและหยินชางก็ยังคงเป็นผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนราชานิรันดร์แต่ความสามารถที่พวกเขาปลดปล่อยออกมานั้น มันช่างน่าตกตะลึงเป็นอย่างมากเพราะเมื่อย้อนกลับไปในตอนที่เขายังอยู่ในระดับเดียวกับคนเหล่านี้ และด้วยความแข็งแกร่งอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ เขาไม่สามารถเทียบได้เลยแม้แต่น้อย บุ้ม และในชั่วพริบตา เวลาก็ผ่านไปอีกกว่าครึ่งชั่วโมง ซึ่งส่งผลให้ภูเขาโดยรอบนิกาย ถูกลบหายไปจนเกือบทั้งหมด และในตอนนี้สถานการณ์ของพวกเขาก็ไม่ต่างกันมากนัก พอกันทีน้ำเสียงอันเย็นเยือกของหยินชางพลันดังขึ้น พร้อมกับสายตาอันไม่แยแส ก่อนที่เสียงระเบิดครั้งใหญ่จะถูกปลดปล่อยออกมา พร้อมกับมหาสมุทรสีชาติที่ปลดปล่อยออกมาจากทางด้านหลังของเขา ซึ่งประสานไปด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัวราวกับมันกำลังเดือดพล่าน ที่พร้อมจะหลอมละลายทุกสรรพสิ่งในโลก ทะเลวิญญาณสีชาติแห่งความตาย เหล่าศิษย์ภายในนิกายแห่งนี้ ได้แต่ยืนตัวสั่นสะท้านอย่างพร้อมเพรียง หลังจากที่เห็นภาพดังกล่าว